ไม่ใช่เลยนะครับ แต่ก็ถือว่าจะโชคดีดูสถิติของเขื่อนปานเนี่ยเมื่อ ต้นเดือนกันยานะเรามีน้ำอยู่ประมาณ เกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ หนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยเราได้มา เพิ่มขึ้นมาอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีอยู่ สิบสอง ท่าน ดูแล้วเนี่ยใน ใน สถิติของปีที่ผ่านมาเนี่ยเดือนตุลาคมของปีเนี่ยเป็นเป็นเดือนที่ฝนตกมากที่สุด นะครับ แล้วก็เหมือนกับขาลงนะครับ ที่ เดือนตุลาคมประมาณร้อยแล้วก็พฤศจิกา ร้อยเพราะนั้นเราก็มีความเสี่ยงนะครับที่ที่เราจะไต่ไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่ นะครับ ทีนี้ผม ผมคิดว่าเราเรา อยากจะฝากทางนะฮะช่วยทำเหมือนกับ สารระบบนิเวศภาคการเกษตรอุตสาหกรรมอะไรเนี่ยนะครับณวันนี้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกระทบแต่ละภาคส่วนยังไงบ้าง นะครับสิ้นเดือนตุลาคมนะครับเราอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดิมที่มันเคยกระทบเนี่ย ในบางสาขาเนี่ยมันอาจจะไม่กระทบ แปลงใหญ่อันนี้ที่เห็นได้ชัดที่สุดที่เดือดร้อนที่สุดน่าจะเป็น เรื่องของข้าวนะเพราะว่าข้าวเนี่ยในหนึ่งปีเรา เราเริ่มนับหนึ่งใหม่กัน ใช้ตังของปีที่แล้วก่อนนะหรือว่าจะมา ปลูกหญ้าให้หญ้าขึ้นแล้วค่อยไถพรวนปลูกปอเทืองหรือปลูกพืชน้ำน้อยหรือพืชไม่ใช้น้ำอะไรเนี่ยก็ก็ว่าไปแต่ว่าอย่างที่ที่ผมเรียนเมื่อเช้าแหละคือถ้าจะทำอะไรเนี่ยมันต้องเอาให้ครบวงจรนะครับเราไปเชิญชวนพี่น้องปลูกข้าวโพดปลูกเสร็จแล้วไปไหนประธานสปกรับซื้อหมดไหมนะหรือปลูกฟักทองปลูกอะไรต่ออะไรเนี่ยมัน ที่ทางเขื่อน พยากรณ์หรือคาดการณ์เนี่ยนะครับว่าสิ้นปีนี้เรามีน้ำอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทุเรียน เราจะทำยังไง นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เริ่มต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุเรียนจะทำยังไง นะครับ เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะต้องมานั่งคุยในทุกแปลงใหญ่ เรื่องของมะม่วงเรื่องของยางนะครับอันไหนที่ไม่มีผลกระทบสมมตินะครับเรื่องของมะพร้าวเนี่ยนะครับ จริงอยู่ว่าเราเนี่ยมัน มันมีพื้นที่ปลูกน้อยเมื่อเทียบกับที่หัวหน้าว่าที่ทับสแกทับสแกเป็นพื้นที่ที่ที่ปลูก มากนะครับคิดว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของของประจวบแต่ผมจำตัวเลขไม่ได้นะ เก็บมะพร้าวขาย เพราะฉะนั้นเรื่องความสำคัญเรื่องการให้ความสำคัญตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะน้อยตามไปด้วย แต่ว่าสิ่งที่ที่มันเห็นเนี่ยผมคิดว่ามันมันรุนแรงนะครับ อย่างอย่างที่ผมเมื่อเช้าผมยัง ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของใครก็ไม่รู้หรือว่าพื้นที่ของ คนในตลาดหรือว่าพื้นที่ของคนเนี่ย ซึ่งเราเข้าพื้นที่ไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องต้องส่งมาก็จะเป็นนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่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 ผมอยากจะฝากก็คือว่าคือพวกเราเนี่ยเป็นในนามของสปกในนามตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เรารู้บทเราอัปเดตสถานการณ์หมดทั้งเรื่องน้ำเรื่องโรคเรื่อง งบประมาณเรื่องโครงการเนี่ยแต่ทำไงให้ ให้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราได้ แพร่กันไปสู่ พี่น้องเกษตรกร ที่เป็นสมาชิกในกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะนั้นผมคิดว่าพอถ้าเราได้นะครับได้ไอ้ ข้อมูล สถานการณ์น้ำมาเนี่ยนะครับที่ที่ผมเรียนตอนต้นเนี่ยว่าทางท่านผอ.การอาจจะต้อง
ช่วงหน้าแล้งนะฮะก็วิธีการแก้ปัญหาการที่จะปลูกแทนปลูกพืชทดแทนกันนะฮะควรจะปลูกอะไรนะฮะ นะฮะในในในส่วนที่มีน้ำและที่ไม่มีน้ำนะฮะก็ ผมเองก็จริงๆแล้วตั้งแต่เข้ามาอยู่สปกนะฮะก็เข้ามาคลุกคลีกับทางสปกสปกนี่แหละฮะก็คือทำให้ผมได้ มีความรู้นะฮะมีองค์ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะฮะจากที่อาจ ฮัลโหลครับจริงๆอาจอาอาจที่อาจจะก่อนหน้านี้จะไม่รู้นะฮะเรื่องเกษตรกรดีนะฮะสักเท่าไหร่เลยนะก็เป็นเพราะว่าการที่เขาได้เข้ามาคลุกคลีตรงนี้ทำให้ผมได้ได้มีความรู้และได้รับทราบถึงปัญหาที่เกษตรกรได้พบเจอด้วยนะครับนะฮะทีนี้ ปัญหาที่ ได้พบเจอ ก็ร่วมกันถ่ายทอดนะครับนะฮะกัน ก็ ทำให้ ทุกคนเห็นได้ว่า อบจหรือท้องถิ่นนะฮะไม่ได้ทำเฉพาะถนน อย่างเดียวอยู่แล้วนะครับแต่ถนนหรือไฟฟ้าก็มีความสำคัญนะฮะมีประโยชน์ต่อเกษตรกรเหมือนกัน ทำถนนขึ้นมาก็ช่วยลดนะฮะ ค่าน้ำมันให้ลดค่าเชื้อเพลิงนะฮะการเดินทางก็สะดวกแล้วก็ลดประหยัดเวลามากขึ้น ทำไฟฟ้าขึ้นมาก็ช่วยลดอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านทั้งที่ไฟฟ้า ก็ ไม่ได้ตั้งใจจะอะไรนะครับบางทีก็เมื่อไม่นานนี้ก็คิดว่าไฟฟ้าก็ จะมีประโยชน์จริงๆนะครับต่อต่อประชาชนแต่ว่าอาจจะมีผลกระทบบ้างซึ่งอาจโดยโดยไม่ตั้งใจนะครับต่อทางเกษตรกรนะฮะผมเองผมก็ไม่ได้ทราบเลยนะฮะถ้ามันเป็นความผิดพลาดอย่างใดก็ก็ต้องขออภัยด้วยในในส่วนนี้นะฮะนะฮะแต่แต่ว่าความเจตนาความตั้งใจดีของผมเองก็สะท้อนมาจากทุกท่านที่อยู่ตรงนี้แหละครับทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่นะครับว่า ท่านต้องการอะไรต้องการให้แก้ไขปัญหาตรงจุดไหนนะครับแล้วก็น้ำก็คือน้ำก็คือชีวิตนะฮะถือเป็นคือชีวิตอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ยิ่งสำคัญมากต่อชาวเกษตรกรทุกท่านนะฮะผมเองก็ มีความยินดีนะครับที่จะ ร่วมกันพัฒนาร่วมกันบูรณาการกับทุกๆภาคทุกๆภาคส่วนทุกๆหน่วยงานนะฮะเพื่อให้ เกษตรกรนะฮะได้รับความเป็นอยู่ที่ดีนะฮะได้รับประโยชน์นะฮะ ของท่านเองนะฮะให้ได้มากที่สุดนะครับครับผมขอบคุณมากครับครับ
ค่ะขอเสริมตัว เขื่อนกั้นนะเขื่อน ครับ ถ้างบมาเมื่อไหร่ ชาวบ้านก็ happy แหละครับ เพราะว่าตอนเนี้ย เราได้ไปขอพื้นที่ที่ทางเข้าไปดูฝายเขาตกลงเรียบร้อยแล้ว เขาบอกแล้วเราใช้ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านไป มีหนังสือรับรองกัน นะครับ อันเนี้ยก็คือ ถ้าเราพัดถนนตรงนั้น ผมบอกแล้วผ่าน ตะหลิวแล้วครับ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านประธานแก่ด้วยนะฮะที่เป็นเรี่ยวแรงนะครับนะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในในในครั้งนี้เลยนะฮะก็คือฝ่ายโครงการนี้ ฝ่ายโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะจริงๆก็ ถ้าไม่มีประธานแก่นะครับก็คือท่านเป็นคนชงผมเลย ว่าท่านอยากให้มีฝ่ายตัวนี้นะฮะคืออย่างที่เราเห็นนะฮะปัจจุบันฝนตก ฝนตกมากตกน้อยตกไม่ต้องตามฤดูกาลหรือตกหรือหรือบางทีตกนะฮะก็ไม่ได้มากพอเราเราวัดได้จากเขื่อนนะครับน้ำในเขื่อนนะฮะแต่การที่เรามี ฝ่ายตัวนี้รอเตรียมพร้อมเอาไว้ เมื่อหน้าฝนที่ดีมาถึงนะฮะมันก็น้ำนะฮะมันก็จะไปบ่าอยู่อย่างอยู่ข้างในเกษตรกรก็สามารถเอาน้ำไปใช้ได้นะครับผมเองก็รู้สึก ดีใจนะฮะที่ที่ได้นำโครงการนี้มาสู่เกษตรกรทุกท่านนะครับผมครับ
ครับครับเรียนท่านเกษตรจังหวัดครับท่านนายอำเภอครับท่านผอ.โครงการชลประทานนะครับท่านสจนะครับผู้เข้าร่วมประชุมนะครับรวมถึงพวกเรานะครับ ประธานแปลงประธานสปกและสมาชิกนะครับพวกเราทุกคนครับอย่างวันนี้เป็นเป็นวันดีๆนะครับที่ทางเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับทั้งเรื่องของที่สำคัญก็คือเรื่องของภัยแล้งนะครับแล้วก็เรื่องของการทำการเกษตรนะครับการระบาดของแมลงศัตรูมะพร้าวนะครับวันนี้ของผมเองนะครับในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดนะครับกับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอปราณบุรีนะครับก็ที่ผ่านมาจริงๆเราได้รับความร่วมมือนะครับจากพวกเราเป็นอย่างดีนะครับอย่างที่ท่านเกษตรจังหวัดและก็ท่านนายอำเภอได้กล่าวไปทั้งหมดนะครับเรื่องของงานต่อไปการบ้านที่เราจะต้องทำนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าเราสร้างการรับรู้นะครับให้กับเกษตรกรนะครับ ได้รับทราบได้ตระหนักถึงและทั้งเรื่องของภัยแล้งและการระบาดนะครับแต่ว่าต่อไปในอนาคตนะครับก็เป็นการบ้านของพวกเราอีกว่าจะทำยังไงในการที่จะ ช่วยบรรเทาปัญหาต่างๆในระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ ทีนี้ในส่วนของโครงการของภาครัฐในปี หกเจ็ด ในส่วนของเกษตรนะครับ ก็ตอนนี้อย่างที่ท่านเกษตรจังหวัดบอกว่าเราก็รอรอนโยบายนะครับ ในส่วนของ ที่ภาครัฐจะลงมาช่วย แต่ว่าที่สำคัญคือพวกเรานะครับ วันนี้เราก็ได้มีการนำเสนอนะครับ ในส่วนที่เราร้องขอหรือว่าตามความต้องการตามเป้าของเรานะครับ ที่สำคัญตอนนี้ที่ที่บอกก็คือนาข้าว เนาะปีนี้ก็เกษตรกรก็ยังรออยู่ ทีนี้ ในการที่จะแก้ปัญหาให้ตรงเป้าในกลุ่มนาข้าวเนาะต่อไปเราก็ต้องมีการประชุมต่อนะครับ เรียก เรานะครับ ต่อไปก็เราก็ต้องขับเคลื่อนแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ก็คงประมาณนี้ครับในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอครับ
อ่าก็เรื่องนี้ผมก็ขอฝากไว้หน่อยนะ จะได้ทันสถานการณ์นะครับ อันนี้ก็ขอฝากท่านเกษตรอำเภอไว้นะครับ อันนี้ก็คือท่านเป็นเกษตรอำเภอท่านสามารถ เรียกสมาชิกจะประชุมตรงไหนก็ได้ หรือว่าจะประชุมพวกนาแปลงใหญ่นาข้าวนะครับ อันนี้ก็ที่เรา หรือเราไม่ต้องเจาะจงเฉพาะแปลงใหญ่นาข้าว พวกทำนาข้าวทุกท่าน นะครับ อันเนี้ยคือถ้าแปลงใหญ่ข้าวมีแค่ สี่สิบแปด ราย แต่ว่าที่ไม่ได้เป็นแปลงใหญ่อีก หกเจ็ดสิบ รายนะครับ พื้นที่ของ ในตำบลปานที่ทำนาอยู่ กับ สองพัน ไร่นะครับ ในตำบลปาน ก็ขอฝากท่านเกษตรอำเภอ ถ้าเราถ้าเราบูรณาการ เราสามารถบูรณาการพร้อมกันหมดเลย มีหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดหมู่สามหมู่สี่ที่ทำนาข้าวนะครับ อันเนี้ยถ้าเราเรียกเราน่าจะเรียก มาพร้อมกันทั้งหมด ถ้า ตาสุดแท้คือคราวนี้เกษตรกร จะทำหรือไม่ทำเราบูรณาการให้ท่านแล้วท่านเราไม่ได้บอกว่า เราบังคับท่าน เราเรียกมาคุยกันว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ เราจะแก้ไขกันไปแบบเนี้ยเอากันไหม นะครับ แต่ว่าถ้า ลองถ้าเป็นข้าวโพด ตอนเนี้ยที่ผมถามแล้วคนที่รับช็อปรับซื้อหมด ทั้งทั้งหักแก่ ช็อปไม่ทันจนแก่เป็นฝักเป็นเม็ด เขารับซื้อให้ได้หมดครับ อันนี้ก็คือขอฝากท่านเกษตรอำเภอ เวลา ประชุมแล้วคือชี้แจงเราเหมือนท่านนายอำเภอท่านพูดแหละว่าทำอะไรต้องให้ครบวงจร ผมอะทีแรกผมไม่ได้คิดว่าครบวงจรอ่าที่นายไปที่นาปุ๊บนายบอกว่าปลูกแล้วต้องขายได้ ไม่ใช่ปลูกแล้วขายไม่ได้ อันนี้เราก็ถึงจะมานึกว่าเออจริง ถ้าเราทำไปแล้วเราปลูกแล้วเราขายไม่ได้ เกษตรกรเดือดร้อน อันนี้เราต้องวางแผนกันแล้วเราต้องคุยกันอีกทีหนึ่งว่าหนึ่งเราวางแผนแล้ว ตัวเนี้ยแล้วเราจะขายให้ใคร หรือว่า ปลูกปอเทืองเหมือนเมื่อกี้ท่านเกษตรจังหวัดพูดว่ามันจะมีหนอนอ่าตอนนี้เราก็ต้องไปดูอีกช็อตหนึ่งนะครับ
ในอำเภอนะครับ ท่านผอเขื่อนชลประทานนะครับ ท่านสจนะครับ ท่านหัวหน้ากลุ่มผลิตนะครับ ท่านเกษตรอำเภอ แล้วก็พี่น้องข้าราชการที่เข้าร่วมทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านประธานสปกและก็พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ครับผมธนูนะครับ ก็ เคย รับหน้าที่ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อประมาณ สองเดือนที่แล้วนะครับเพิ่งย้ายไปนะครับ ที่ หลักๆก็มีแค่ ดินกับน้ำนะครับ ที่เราทำกันอยู่ปัจจุบัน ถ้าถ้าไม่มีน้ำ ทำการเกษตรก็ลำบากนะครับ ก็คือนั่นแหละ เราก็มีอยู่แค่หลักๆสองอย่าง ดินกับน้ำ ทีนี้พอเวลาตอนนี้เรารู้แล้วว่าปริมาณน้ำน้อย เราก็ต้องหันกลับมาอ่า อย่างพื้นที่นาเนี่ย บางคนถ้าจะมีความพร้อม มีน้ำอยู่บ้างเนี่ย ก็อย่างที่ท่านประธานเสนอก็คืออ่ะ ทำ ปลูก ปลูกพืชใช้น้ำน้อย เช่นข้าวโพดพืชผักอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีตลาดนะครับ สองก็คือพื้นที่ที่ ที่ไม่มีแหล่งน้ำเลยนะครับ ต้องรอน้ำฝนอย่างเดียว หรือรอชลประทานอย่างเดียวเนี่ย เราอาจจะมีการ ไถเพื่ออนุรักษ์ดินไถไถกบวัชพืช แล้วก็หว่านปอเทือง แล้วก็มีการไถกบ เพื่อเตรียมเตรียมพื้นที่ไว้ปีต่อไปนะครับ จะได้ลดการใช้ปุ๋ยแล้ว ก็ลองดูนะครับ เป็นทางเลือกหลาย ๆ ทางนะครับ อย่าง สรุปนะครับก็คือ ถ้าพื้นที่ไหนสามารถมีน้ำสำรองนะครับ ปลูกพืชน้ำน้อยได้ก็ลองทำนะครับ พื้นที่ไหนที่ ไม่มีความพร้อมนะครับ ปลูกพืชไม่ได้ก็ลองทำทำการอนุรักษ์ดินไว้นะครับ ก็เลยโดยไถไถพรวนนะครับ แล้วก็บวกหว่านปอเทืองแล้วก็ไถกบนะครับ แล้วก็พื้นที่ไหนที่ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็ลองผมว่าอยากให้ลองทำเป็น เป็นสวนผสมผสาน แล้วก็ทำการบ่มดินเหมือนของพี่ศรีนวลนะครับ ลองดูนะครับ ขอบคุณครับ
ฝ่ายผลิตฝ่าย
คงจะ ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีๆ ที่ได้มารับฟังแนวทางจากทางท่านเกษตรจังหวัด ท่านผอชลประทานนะคะ ท่านนายอำเภอนะคะ แล้วก็ทางพัฒนาที่ดินนะคะ ประเด็นที่ที่นั่งฟังอยู่เนี่ย ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องของเอี้ยงเองเนี่ยคือเป็นกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตนะคะ ก็จะมีแนวทางในเรื่องของ อาจจะนำไปในส่วนของการพิจารณาโครงการเพื่อพิจารณาการดำเนินงานโครงการปี หกเจ็ด ให้สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่นะคะ หาการปรับเปลี่ยนพืชให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำที่มีอยู่นะคะ เอาไปเป็นตัวพิจารณาในส่วนของการพิจารณาจัดทำโครงการในปี หกเจ็ด ที่จะเกิดขึ้นหลังจาก นโยบายของทางภาครัฐลงมาในระดับจังหวัดนะคะ ก็น้อมรับนะคะ ท่านประธานสพกค่ะ ยินดีค่ะ แล้วก็ หลังจากนี้เดี๋ยวคงจะได้มีการประสานงานลงมาในระดับอำเภอกับหัวหน้าแม็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า ขอ
ปริมาณน้ำนะครับก็อย่างที่นายแจ้งนะครับมี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น้ำที่เข้าเขื่อนในเดือนกันยายนเรานะครับ ก็เข้ามา ห้าสิบสอง ล้านนะครับ เยอะไหมนะครับ ก็ค่าเฉลี่ยเนี่ยต้องเข้า เจ็ดสิบ ล้านนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ น้อยกว่าค่าเฉลี่ย นะครับ แล้วก็น้อยมาตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับ ส่วนเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยเข้าประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้าน นะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะจะเข้าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทางเขื่อนเนี่ยก็พยายามจะประหยัดน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อว่าต้นปีเนี่ยจะได้มีน้ำสัก เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ ส่วน ถ้าเราจะใช้ชีวิตแบบปกติ
ศูนย์ร้องทุกข์ นะครับ ก็ได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าปัญหาของสพก สพกอ่ะเป็นศูนย์เรียนรู้ปัญหาที่เกิดมาบางคนก็ต้องมาหาที่สพก เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องแมลงนะครับทุกคน มุ่งมาที่นี่นะครับผมก็เลยว่า ผมได้ยินข่าวมาว่า เจ้าหน้าที่ ไม่ลงพื้นที่ ผมเลยถามว่าเจ้าหน้าที่อ่ะไม่ได้ลงพื้นที่อ่ะคุณเห็นไหมว่าเขามายังไง เลย ผมก็เลยบอกว่าเขามาทุกครั้งแหละครับ เลยแนวคิดของผมวันนี้ก็เลย ท่านต้องเห็นแน่วันเนี้ย ถ้านั่งซาเล้งไปแล้วคุณไม่เห็นปรากฏว่าคุณไม่เคยได้สนใจคุณว่าเจ้าหน้าที่อย่างเดียวคุณไม่ได้ดูตัวของท่านว่าวันเนี้ยเราไม่ได้ไปกันอย่าง คันเดียวเราไปเป็นคาราวานนะครับวันเนี้ยก็ ผมถึงว่าผมทวนเชิญทุกหน่วยงานมาบูรณาการพร้อมกับ คณะกรรมการสพกและคณะกรรมการศูนย์ถ่ายทอด นะครับพร้อมเกษตรกรที่เรามาบูรณาการวันนี้ งวดนี้เราใช้ลงกับพื้นที่ตำบลปาน หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกและหมู่ที่เจ็ดวันนี้ในตำบลปานเราได้ลงพื้นที่ทั้งเจ็ดหมู่บ้าน พร้อมหมดเลยนะครับถ้าเรามีโอกาสมีวันที่เวลาเราคราวนี้เราจะอัดเราจะลงทั้งอำเภอ นะครับแต่ว่าเราลงทั้งอำเภอเราไม่สามารถที่จะไปซาเล้งได้ทั้งวันนะครับคราวนี้เราต้องใช้รถปิกอัพแล้ว นะครับอันนี้คือ ก็ที่สปก.จัดมาครั้งนี้ ก็แนวคิดของ หน่วยงานทุกหน่วยงาน ภูมิใจของสปก.ครับที่ให้ความรู้งบประมาณ จะได้ตอบกับเกษตรกรได้ และก็ขอขอบคุณนายอำเภอที่วันนี้ อยู่กับเรา ถึงนายจะมีธุระนายกลับไป นายยังสนใจเรื่องเกษตรนะครับพี่น้องเกษตรกรนายเรายังสนใจเรื่องเกษตรนะครับอ่าอันเนี้ยถือว่า ท่านเป็นพ่อบ้านของเราที่ดีมากขอเสียงตบมือให้ทีมงานหน่อยครับ อันนี้คือ ตอบให้ทั้งหมดเลยนะนะ อ่าขอและก็สุดท้ายนี้ งานนี้ ผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ได้ว่าได้ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับความจริงที่ตั้งใจไว้ คือ ผมตั้งใจไว้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าวันนี้หน่วยงานมาบูรณาการ ภาคีกับเกษตรกรที่เกิดมา โดย เต็มร้อยครับอ่าถึงจะ บอกแล้วว่าผมไม่บอกนะว่าวันนี้จะเอามานั่งซาเล้งนายยังไม่รู้นายอำเภอยังไม่รู้เลยว่าจะจับมานั่ง จะให้นายมานั่งซาเล้งกันนะทุกคนไม่มีใครรู้หรอกครับมีท่านเกษตรอำเภอท่านรู้กับเกษตรจังหวัดวันที่ผมประชุมศูนย์ถ่ายทอดนะครับวันนั้นผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะ เอาทีมงานมานั่งซาเล้ง นะครับอันนี้ขอขอบคุณมากครับขอเสียงตบมือให้ ทีมงานหน่อยครับ ขอบคุณครับขอเชิญรับประทานอาหารพร้อมกันครับ